กันนะครับเขียนสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสวัสดีทุกๆท่านอย่างนี้นะครับ YouTube สมัยนี้ปี 2567 โอ้โหไม่ได้เลยท่านผู้ชมบอกตรงๆว่าเขาไม่ชอบแล้วก็หลายๆท่านนะครับเคยส่งสติกเกอร์เป็นรูปอีโมจงโมจินะครับต่อไปนะครับ ท่านจะคอมเมนต์ไปเจ้าของช่องจะไม่เห็นแล้วก็ท่านไปสังเกตว่าคอมเมนต์ไปทำไมมันหาย ใครบล็อกใครสกัดสกั้นไว้ที่จริงไม่ใช่ครับ YouTube นั่นแหละเป็นคนทำนะครับเนาะท่านผู้ชมครับผมจะเล่าอะไรให้ฟังนะครับท่านผู้ชมคงจำได้นะครับเนาะ มีเขาเรียกว่าผู้ตุ้มเหลืองนะครับผู้ทรงศีลท่านผู้ชมเคย กล่าวปรามาสไว้ว่านะครับหากใครไปลบหลู่หรือว่า ไปทำอะไรดวงอะไรเขานะดวงอะไรนะที่ ทำอะไรนี่แหละ <laughs> เขาจะเสกของเข้าท้องท่านผู้ชมซึ่งตัวผมนะครับเคยทำคลิปอยู่ช่วงนั้นท่านผู้ชมผมเจ็บท้องมากท่านผู้ชมต้องให้แม่มาช่วยท่านผู้ชมไม่งั้นนะครับไม่ได้เลยท่านผู้ชมคือแบบ เคยไปทำไม่ดีกับเขาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับท่านผู้ชมก็คือเคยไปพูดไม่ดีไม่ร้ายกับเขานะครับเขาก็เลยนะครับ เสกอะไรใส่ไม่รู้ช่วงนั้นเจ็บท้องมากแล้วก็หลายๆคนนะครับมีอันเป็นไปหมดเลย <laughs> งมงายสิ้นดีนะครับท่านผู้ชมแล้วก็หลายๆคนเชื่อพวกเชื่อก็เชื่อท่านผู้ชมบางคนก็ได้ยินเขาขู่มาว่าจะเสกอะไรใส่กลัวนะท่านผู้ชม <laughs> อยู่เมืองไทยก็ไม่อยากอยู่แล้วอยากไปอยู่ต่างประเทศกลัวดวงธรรมอะไรนะมันจะลอยไปต่างประเทศ <laughs> จากนั้นนะครับท่านผู้ชมผมจะเล่าอะไรให้ฟังนะครับถึงแม้นะครับตัวผมเองนะครับจะไม่ค่อยได้เล่าข่าวเรื่องเด็กน้อยหายนะครับในช่วงนี้นะครับเนาะก็อย่าลืมนะครับว่าผมติดตามข่าวเสาะหาเรื่องราวผมไม่ได้เสาะหาคนเดียวนะท่านผู้ชมแฟนคลับผมนะครับ FC ในช่องสกิดข่าว3นี่แหละส่งอันนู้นอันนี้มาทำให้ผมเห็นนะท่านผู้ชมตัดช่องเล็กช่องน้อยตอนแตนมาทำให้ผมเห็นว่าช่วงนี้เขาทำอะไรกันตอนนี้นะครับยูทูบเบอร์นะครับ ฝั่งเดียวกันก็เริ่มจะทะเลาะกันนะครับท่านผู้ชมเพราะอะไรอันนี้ผมไม่ทราบเหมือนกันนะครับทะเลาะกันจริงหรือเปล่าหรือว่าเป็นคอนเทนต์หรือเปล่าแต่ผมฟังแล้วนะครับคนที่เคยทะเลาะเบาะแว้งกันด่าโคตรพ่อโคตรแม่กันถึงขู่ฟ้องกันคือบูลลี่หน้าตาบูลลี่ลูกเต้าบูลลี่อนาคต บูลลี่อดีตของแต่ละคนนะครับออกมานะครับ ให้ทำให้แบบถึงขั้นจะฟ้องร้องกันเลยทีเดียวท่านผู้ชมตอนนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นยังไงนะครับพอฝั่งนี้ครับฝั่งเดียวกันฝั่งเรานี่แหละแตกแยกนะครับท่านผู้ชมไอ้พวกนั้นก็เข้ามาเขาเรียกว่าแทรกเหมือนโรค เขาเรียกว่าโรคแทรกซึมท่านผู้ชมก็คือหาพรรคหาพวกผมจะบอกให้นะครับเพราะว่า คดีเด็กน้อยหายที่บ้านกกอกท่านผู้ชมนะครับมีสองฝั่งจะมีฝั่งที่3ไม่มีผมไม่เคยเห็นใครนะครับยืนอยู่ตรงกลางเมื่อไปทำช่องยูทูบเบอร์คือต้องอยู่ฝั่งนู้นก็อยู่ฝั่งนี้ก็อยู่เว้นแต่ครับอยู่ฝั่งนู้นไม่ได้ก็มาอยู่ฝั่งนี้อยู่ฝั่งนี้ไม่ได้ก็ไปอยู่ฝั่งนู้นนะครับจะไม่มีใครเลยบอกตรงชี้ตบหัวไม่ผิดเลยนะครับว่าคนนี้อยู่ฝั่งไหนฉะนั้นนะครับจะมาบอกว่าอยู่ตรงกลางไม่ได้นะครับท่านผู้ชมคนออกไปแล้วก็ปล่อยไปนะครับคนที่ออกไปแล้วนะครับก็ไม่ถูกกันนะครับไม่ถูกกันกับคนที่อยู่นะครับโดยเฉพาะท่านผู้ชมตุ้มเหลืองนะครับตุ้มเหลืองนี่ก็คือกระแสะท่านผู้ชมก็คือรู้ว่าฝั่งนี้มีบาดแผลแหละไม่ถูกกันแหละคือจะเข้าไปเอาเป็นพรรคเป็นพวกนะครับไอ้มนุษย์ห่มเหลืองท่านผู้ชมนะครับเนาะที่จริงแล้วนะครับการที่ข่มขู่มาช่วงนั้นท่านผู้ชมบอกตรงว่านะครับมันนานมากเขาขู่ไว้ 2-3 เดือนนะครับผมต่อให้เป็นปีตอนนี้เวลาผ่านไปท่านผู้ชมนะครับ เกือบ3 ปีท่านผู้ชม2 ปีกว่าแล้วผมนับนะครับท่านผู้ชมคือผมไม่เป็นอะไรแล้วก็คนที่โดนข่มขู่ก็ไม่มีใครเป็นอะไรท่านผู้ชมมันน่าจะเป็นสักอย่างนะครับท่านผู้ชมหนึ่งเลยครับอุบัติเหตุ2โรคภัยไข้เจ็บ3การเป็นอยู่เรื่องการเงินการทองการอะไรต่างๆมันน่าจะขัดสนหรือว่าอะไรยิ่งนะครับและหลายคนครับที่โดนขู่ฐานะดีกันหมดแล้วก็ชีวิตการเป็นอยู่ดีดีสุขภาพร่างกายแข็งแรงปึงปังแข็งเกเดคือเก่าท่านผู้ชม ส่วนผู้หญิงที่โดนขู่ก็ นู้นอุปุอีปิท่านผู้ชมเฮ็ดโอโปเอเปอยู่เป็นแต่แซบกระดอท่านผู้ชม <laughs> ฉะนั้นนะครับไอ้ตุ้มเหลืองนะครับถ้านายทำได้จริงๆเนี่ยนายไม่มาเปิดช่อง YouTube หรอกนะครับไม่มาหารายได้จากช่อง YouTube หรอกไปเสกเอาเองไปเสกเอานู่นนะครับเสกไอ้นู่นให้มันเจ็บท้องให้มันมาหาเราให้มันมาขอขมาเราเนี่ยเอาตังค์จากมันเนี่ยมันขอขมาเราเนี่ยมันจะได้หายอย่างนั้นผมว่าจะดีกว่านะครับไม่มานั่งโอ้โหดากด้านท่านผู้ชมถ่ายทอดสดโอ้ยเป็นชั่วโมงนะครับเล่าเรื่องชาวบ้านไปสารพัดเรื่องเล่ายูทูบเบอร์เป็นอย่างงู้นเป็นอย่างนี้แนะนำอย่างงู้นอย่างนี้ถ้าทำได้คุณมานั่งเมื่อยทำไมเอาเวลาอันมีค่าของคุณเนี่ยไปทำวิชาอาคมให้มันแข็งแกร่งดีไหมนะครับอันนี้ขอบอกนิดนึงว่าคุณอย่าหลอกตัวเองนะครับ อย่าหลอกคนอื่นด้วยนะครับหลอกตัวเองไม่เป็นไรนะครับอย่าไปหลอกคนอื่นซึ่งดูแล้วนะครับคุณทำไม่ได้จริงๆถ้าทำได้จริงๆนะครับผู้ที่มีพลังมีเวทมนต์อาคมนะครับ มันรวยไปนานแล้วท่านผู้ชมมันไม่มาทำแบบนี้หรอกที่มาทำแบบนี้เพราะอะไรเพราะว่านะครับ คนเนี่ยเขาขาดความนับถือหากินบนทางเดินไม่ได้ต้องมาหากินทางอากาศด้วยการมาเล่ามานินทาคนเพื่อให้คนเข้าไปดูให้คนเขาสนใจแล้ว จากตรงนั้นเอาเข้ากระเป๋าตัวเองนี่บอกตรงๆว่านะครับคุณบวชน่ะ ปกติคุณไม่ต้องไปดิ้นรนอะไรเลยข้าวก็หาให้แดกนะครับยกตัวอย่างพระปลอมนะพระปลอมในความคิดของผมปลอมนะครับมันไม่จริงจริงๆแล้วนะครับไม่ต้องดิ้นรนเลยงานก็ไม่ต้องทำไม่ต้องอะไรเลยหน้าค่าน้ำค่าไฟค่าอะไรมีแต่ประชาชนก็ออกให้ถามหน่อยนะครับ มึงมีปัญญาไปหาเงินจ่ายค่าไฟเองหรือเปล่ามึงไปรับจ้างหรือเปล่าเปล่านะครับมึงมีปัญญาเลยเงินที่ได้มาเป็นเงินของประชาชนทั้งนั้นนะครับอย่าบอกว่าเป็นเงินส่วนตัวของตัวเองมันเป็นไปไม่ได้นะครับมึงไปรับจ้างตรงไหนมึงไปหางานตรงไหนมึงไปรับเหมาเหรอก่อสร้างเหรอ <laughs> มันไม่ใช่นะครับเป็นเงินของประชาชนแต่ว่าช่วงนี้ประชาชนนะครับเขาขาดความเชื่อมั่นแล้วคราวนี้ก็เลยนะครับรู้สึกว่าเงินไม่มีเหมือนแต่ก่อนนะครับก็ต้องดิ้นรนออกมาหาวิธีทางนี้เราก็ไม่ว่ากันหรอกต่างคนต่างหาแต่ที่จริงแล้วนะครับคุณหาทางอื่นก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องมานั่งนินทาชาวบ้านนะครับให้ประชาชนนะครับเขาด่าเขาโอ้ยน่าสมเพชนะครับดูแล้วมันน่าสมเพชฉะนั้นนะครับถ้ามีวิชาอาคมจริงๆนะครับไปเสกไปสาบเอานุ่นนะครับหาเงินนุ่นเข้ากระเป๋านุ่นไม่ต้องมานั่งโอ้ยตายให้คนเขาด่าอันนี้บอกให้ฟังลองเอาไปคิดดูว่าผมพูดไปมันเป็นความจริงแค่ไหนนะครับแล้วก็นะครับอีกคนหนึ่งนะครับท่านผู้ชมผมจะบอกให้ไอ้มุนีนี่นะครับพูดตรงนี้มุนีอีกแล้ว <laughs> ไอ้มุนีนะครับถ้าเห็นใครทะเลาะกันเนี่ยมันจะเข้าไปหาเลยนะครับท่านผู้ชมก็คือครับอยากจะเป็นพรรคเป็นพวกนะครับแล้วก็จะมีเขาเรียกว่า หลังไมค์นะครับก็คือตั้งกลุ่มตั้งคณะว่าเนี่ยกูดึงคนนี้ออกจากไอ้นี่แล้วแหละนะครับแล้วมาอยู่เป็นฝั่งกูเนี่ยนะครับมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ลองสังเกตดูสิเนี่ยลองผมดูทะเลาะกันกับ เอาสมมติทะเลาะกันกับ ลุงพลนะครับท่านผู้ชมสมมุตินะครับทะเลาะกับป้าแตนผมมั่นใจเลยว่าไอ้มุนีต้องเข้ามาเป็นเพื่อนผมแน่นอนไอ้นี่มาแน่นอนเผลอๆอีลาเต้มาด้วย <laughs> อยากเป็นเพื่อนอยากเป็นฝูงมั่นใจ 1,000,000% เลยถ้าผมทะเลาะกันกับสองผัวเมียคู่นี้ท่านผู้ชมนะครับไอ้มุนีมาเลยนะครับแล้วไอ้ตุ้มเหลืองก็ตามมาท่านผู้ชมเจริญพร โยมพี่เชฟ <laughs> อาตมาให้อภัยนะที่ผ่านมามึงจะมาให้อภัยอะไรกูเฮ้มึงน่ะสมควรต้องมาขอโทษกูด้วยซ้ำ <laughs> ฉะนั้นนะครับบอกได้เลยนะครับว่าคนพวกนี้นะครับจะเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็ พวกที่โดนเขาด่านะครับ โอ้ด่าหนักมากท่านผู้ชมนะครับไปเรียกอะไรนะ พระ อะไรนะไม่ใช่พระนี่ นมัสการ หลวงพี่นมัสการอาจารย์นะครับขนาดโดนไอ้มุนีด่านะครับท่านผู้ชม ด่าจนแบบโอ้โหนะครับด่าจนพลิกแผ่นดินคือในตัวตนหอยเหยปิ้นหมดท่านผู้ชม <laughs> <laughs> แล้วไงเป็นไงตอนนี้นะครับ ปู่สวัสดีครับปู่โอ้ยไอ้มุนีมันเป็นปู่ตอนไหนท่านผู้ชมมันหมดไปแล้วนั่นมันคือสมัยก่อนที่เขาไอ้มุนีเป็นร่างทรงร่างอะไรส้นตีนอะไรของมันเมื่อก่อนนะครับมันเลิกแล้วนะครับมันไม่มีอะไรแล้วอย่าไปเอามันไม่ใช่ยศตำแหน่งที่ซึ่งเขาเรียกว่าไม่ใช่ยศจากทางราชการท่านผู้ชมมันเป็นคำอุปโลกขึ้นมาเฉยๆว่าแสดงตัวเป็นปู่นะครับท่านผู้ชมสมัยนั้นรู้อยู่ไหมว่าไอ้มุนีที่มันเป็นปู่นะมันทำอะไรมันดีดจะตาย <laughs> เรียกมันปู่ดีดอย่างเงี้ยได้อยู่นะครับแต่ว่าจะไปเรียกมันปู่มันแต่ก่อนไม่ใช่นะครับไม่ใช่นะครับดูให้มันดีๆนะครับแล้วก็คุณไม่โกรธเหรอที่มันเคยด่าคุณแบบโอ้โหหอยปิ้นหอยอะไรหมดเลยนะครับจริงๆนะครับบางคนนะครับโดนด่าแบบถึงพ่อแม่เลยนะครับหนักเลยท่านผู้ชมแต่ว่านะครับ ไป สวัสดีปู่ไปนมัสการ หลวงพี่อาจารย์เนี่ยผมดูแล้วผมไม่ปลื้มนะครับผมไม่ประทับใจว่างั้นเถอะนะครับเนาะนี่แหละผมถึงบอกว่าผมไม่อยากไปเติมเต็มให้ผู้ใด เพราะตัวกูเองก็บ่เต็มคือกัน <laughs> จริงๆนะครับไม่อยากจะไปแนะนำช่องไหนเพราะว่าช่องผมก็ยอดต่ำเหมือนกัน <laughs> ก็เลยนะครับมาเล่าสู่กันฟังเฉยๆว่าที่จริงแล้วนะครับ ผมไม่แนะนำให้คนโกรธกันหรอกแต่ว่าให้คุณสำนึกด้วยนะให้คุณคิดดูว่าเมื่อก่อนมันด่าคุณแค่ไหนแค่มันเข้ามาหาคุณนี่คุณถึงขั้นเรียก ปู่นมัสการอย่างง้นอย่างนี้รู้ไหมมันเคยเสกของเข้าท้องคุณอยู่ครั้งหนึ่ง <laughs> คุณดิ้นทุรนทุรายอยู่ใช่ไหม <laughs> ย่านหลายนะครับฉะนั้นนะครับ มันไม่มีหรอกสมัยนี้ท่านผู้ชมนะครับมันไม่มีหรอกตราบใดนะครับที่มันยังจะมานินทาชาวบ้านอยู่เนี่ยคาถาอะไรมันหายไปหมดแล้วนะครับจริงๆถึงแม้ไม่นินทาคาถาก็ไม่มีทุกวันนี้นะครับจริงๆมันเป็นไปไม่ได้นะครับถ้ามันเป็นไปได้เนี่ยโอ้ยมันไม่มาคุยกับคุณหรอกหนุ่มไปคุยกับเทวดาอยู่บนฟ้านู่น <laughs> ฉะนั้นนะครับอย่านะครับอย่าไปเชื่อนะครับและไอ้คนที่คิดว่าตัวเองมีคาถาอาคมอะไรเนี่ยนะครับมึงอย่าหลอกตัวเอง เข้าใจไหม แล้วก็ไม่ต้องไปหลอกคนอื่นนะมึงหลอกตัวเองมึงไม่อายตัวเองบ้างเหรอว่าเอ้ยทำไมกูกล้าพูดไปว่าทำไมกูเหมือนมีวิชาอาคมเก่งกล้าเหลือเกินนะครับ มึงถามตัวเองที่ว่ามึงปฏิบัติได้เหมือนเขาหรือเปล่าแค่นั้นแหละนะครับอันนี้เตือนมึงเข้าใจไหม <laughs> นะครับวันนี้ก็มาเล่าสู่พ่อแม่พี่น้องบอบโอนได้สดับรับชมดูทั่วกันนะครับก็ไม่แนะนำนะครับให้มาด่าคืนนะ ให้ฟังแล้วก็ฟังอย่างมีสตินี่คือติเพื่อก่อไม่ใช่ติเพื่อทำลายพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายปุนปุน